ทักทายสบายดีเด้อครับ FC พลังบวกสุขุสุคนครับผม นี่กะ บรรยากาศยามเช้าๆครับ ลงเขาปักมา อยู่แถวปลาจีนนี่ครับจังหวัดปราจีนนะครับเนาะ เป็นจังไดแน่เนาะอากาศแต่ละหม่องแต่ละที สีหนาวเย็นเนาะครับเนาะยามมื้อเช้าก็ลมว่อยๆบ้านนอกเขา เลยโตนผู้เฒ่าเลยโตนเด็กน้อยเนาะครับเนาะ คนหนุ่มก็ ไฟก็ยังแห้งอยู่ครับผู้เฒ่าก็สิเบิดไฟแล้ว เด็กน้อยก็ ไฟบ่ทันได้หลายครับเนาะครับเนาะ อุณหภูมิร่างกายก็สิบ่ซ้ำกัน ก็ทักทายสบายดีคิดฮอดคิดถึง FC หมู่เฮาสุขุสุคนคือเก่าครับ ไลฟ์สดบ่ได้ก็อัดคลิปเอานี่นะครับยามมื้อเช้าแต่ละคลิปกับบรรยากาศสวยๆงามๆ ท้องฟ้า แสงตะวันกำลังสิโผล่ นะครับเนาะมันก็สิเป็น ดำๆแน่ ออกสีเหลืองๆ มันก็เบิ่งแล้วก็สวยงามดีครับ เบิ่งแล้วก็เป็นศิลปะนะครับเนาะ ที่ธรรมชาติ สร้างขึ้นมา มีความสวยงามยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเนาะครับเนาะมันสิสวยงามเป็นพิเศษ กับท้องฟ้าช่วงพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นและกำลังสิลงเนาะครับเนาะ เก่าครับ มื้อนี้ก็สิได้รอฟังทีเชอร์น้องเนาะครับเนาะ เฮาก็ต้องอัดคลิปไว้คลิปก่อนยามมื้อเช้าทักทาย ให้กำลังแรงใจ พลังบวกของเฮาสุขุสุคนเนาะครับเนาะ ก็มา ความยินดีครับ น้องเนาะครับเนาะวันที่25นี่ก็ มี ช่องยูทูบเบอร์หรือไอ้ น้องๆสิได้ไป เยี่ยมไปยามพี่น้องทางฝั่งซ้ายหมู่เฮาเนาะครับเนาะก็ฝากความคิดฮอดคิดถึง นำสุขุสุคนเด้อครับ พี่น้องฝั่งซ้ายฝั่งขวากับบ้านพี่เมืองน้องเนาะครับเนาะ มีความฮัก ความคิดถึงกันมันก็ เป็นสิ่งที่ดีครับ หมู่เฮาบ้านใกล้เรือนเคียงก็ว่าได้เนาะครับเนาะ คันแม่น อยู่บ้านอยู่ ฝั่งทางเดียวกันก็เลยตอนนี้ คนละประเทศเขาเอิ้นบ้านพี่เมืองน้องนะครับเนาะก็เป็นสายเลือด ที่แตกแขนงออกไป ซ้ำประเทศเดียวกันแหละครับ ลาวกับไทย ว่าสื่อสารหรือภาษา ฟังกันหูเรื่องเบิดสุคำเนาะครับเนาะ <coughs> ก็ที่ ออกอาการเจ็บคอเนี่ยจักหน่อยเสียงก็สิแหบๆ ว่าอากาศก็เริ่มเย็นหนาวเย็นเนาะครับเนาะทุกภาคทุกจังหวัด ห้องน้ำน้องก็กำลังสิเสร็จ สิ้นเนาะครับเนาะก็ลำบากสร้างกับบ่มา ก็ลงมือเฮ็ดกันเองเนาะกับ เฒ่าพ่อใหญ่เนาะครับเนาะ ก็เอาใจ ซอยครับ เฮ็ดไปทำไปไว้ต้อนรับ FC ทางฝั่งขวา ก็มีความยินดี ปรีดานำกันไปเนาะครับเนาะครับ ชีวิตของน้องก็มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาครับเพราะว่าทาง สถานีวิทยุ ช่องหลักๆอยู่ประเทศเฮาอยู่ฝั่งทางเฮาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ รู้จักกันกับ น้องเจ๊กหนึ่ง เนาะเพราะว่าเป็น สายอาชีพการงานสายเดียวกันเพิ่นก็สามารถ ติดต่อสื่อสาร ขอความ ช่วยเหลือกันได้เนาะครับเนาะฝากฝัง น้องๆไป ในเส้นทาง สายศิลปิน มันก็ต้องมีสื่อนะครับเป็นหลัก ที่ พาให้เพลงเฮา ติดหูติด อกติดใจกับหลายๆคนเนาะครับว่าเขาสิฟังแล้วเป็นจังไดประมาณนี้แหละครับเนาะ คือเพลงกอดใจหลาเนี่ย วันที่25นี่ก็จะปล่อยออกมาแล้วครับ โอกาสมีหน้าที่ FC เนาะครับเนาะที่ติดตามน้องมาหน้าที่ของเฮาคือคอยสนับสนุนคอยฟังคอยปั่นคอยเชียร์แหละครับ เป็นสิ่งที่ดีที่พ่อมีให้ กับศิลปินคนคนหนึ่งเนาะครับเนาะ บางครั้งบางคราก็ เฮาก็ซอยได้คือการฟังการเชียร์นี่แหละครับ ทุนทรัพย์กะ มันกะ บ่ใครมีเนาะครับเนาะเว้าตรงๆโลด ก็ซอยได้ผู้ใดมีก็ซอยไปครับทางทุนทรัพย์ มันก็เป็นการดีครับ ให้กำลังใจกับศิลปินคนคนหนึ่งเนาะครับเนาะ ให้ได้หลายทางครับ ให้ได้หลายทางกับกำลังใจ สิ่งดีที่สุดก็คือให้กำลังใจนี่แหละครับการเว้าการเชียร์การจา ขอให้ มีกำลังใจสู่ต่อไปในเส้นทางศิลปินเนาะครับเนาะ กะ ฮักน้องคิด เห็นแต่ติดตามน้องมาใหม่พุ่นล่ะครับเนาะ มันก็เกิดความฮักความแพงก็ว่าได้ เกิดความผูกพันกับเด็กคนหนึ่งเนาะครับเนาะที่มีความตั้งใจความใฝ่ฝันทางด้านศิลปิน ที่อัน ก็ว่าได้ครับว่าสูง ความใฝ่ฝัน สูงอดทนสูงเนาะครับเนาะความอดทนก็สูง ครับเนาะที่ได้ เดินตามฝันเจ้าของมา เจอปัญหามากมายหลายอย่างอุปสรรคมากมายหลายอย่าง ทางด้านจิตใจ ทางด้านร่างกายเนาะครับเนาะในระยะเวลาก็บ่ถึงกับโดนครับแต่ว่า มันก็รุนแรงเนาะครับเนาะสำหรับ เด็กน้อยผู้หญิง คนคนหนึ่งที่ได้ พบเจอมาเนาะครับเนาะหมู่เฮาก็เป็น FC ติดตามน้องมาก็มีหน้าที่ก็คือ คอยผลักดัน คอยเชียร์น้องต่อไปครับ ก็ขอให้ น้องทำหน้าที่ คือศิลปินนะครับเนาะทำหน้าที่ของให้มันดีที่สุด สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมา สู่ สายตาสู่อ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่ FC ที่คอยฟังคอยเชียร์คอยปั่นคอยสนับสนุน สุผู้สุคน เนาะครับเนาะให้มีผลงานดีๆออกมา คอยสร้างสรรค์ ให้โลกใบนี้ ให้มีเสียงเพลงเสียง ล่ำม่วนๆเนาะครับเนาะมีความหมายไปให้กำลังใจกับอีกหลายๆชีวิต เนาะครับเนาะก็คือเสียงเพลงนี่แหละครับเป็นสื่อหลัก ของคน ได้มีชีวิตสู่ต่อไป บางคนก็ ท้อแท้ในชีวิตก็ต้องเอาเสียงเพลงนี่แหละครับ มาเป็น ยาบำรุง รากของจิตใจเนาะครับเนาะให้มี พลังขึ้นมาสู่ต่อไปในแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะครับเนาะเป็นปุ๋ยอย่างดีครับให้กับ จิตใจของคนครับเนาะคือเสียงเพลงนี่แหละครับกับความหมาย คืออย่างเพลงกอดใจให้ลาเนี่ยนี่แหละครับ ความหมายก็ แตกแขนงออกไปนะครับเนาะให้กับอีกหลายๆ ชีวิตกำลังท้อแท้กับ คนรอบข้างเนาะครับเนาะคนฮักก็มีคนซังก็มีคือว่าแหละ มันก็ต้องมีทุกคนครับ คนฮักเขาเขาก็ย่องย่อเนาะครับเนาะ คนซังเขาเขาก็ บางคนก็ติเตียนเขาว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ดี ก็ดีครับแต่ว่าบางคนนี่ก็มาเว้า กระแนะกระแหนกระแทกแดกดันให้จิตใจ ห่อเหี่ยวเนาะครับเนาะก็เอาเสียงเพลงนี่แหละครับ กอดใจให้หลาเนี่ยครับเป็นเพลงที่ให้กำลังใจสู่ ให้อีกหลายๆคนต้องสู้ต่อไปครับกับโลกใบนี้ เฮาคิดในทางที่ดีเนาะครับเนาะ แง่ดีคิดบวกไว้ครับคิดบวกไว้อย่าไปคิดลบ เมื่อเฮามีคิดลบ ขึ้นมาแล้วมันสิแฮงให้เฮ็ดให้เฮาท้อแท้เด้ครับโอ้ยคือ บ่น่าอยู่แท้โลกใบนี้คือมีแต่คน วางสั่นวางเสียกูแท้ได้คิดไปเนาะ คันเฮาคิดลบ เฮาคิดบวกไว้ครับว่าโลกใบนี้อีกยังมากมายถ้าเฮาอยู่ข้างหน้า ปัญหาซ้ำนี้มันบ่สามารถเฮ็ดให้เฮาท้อถอยได้ก็เอาเสียงเพลงครับบัดนี้เข้ามา เป็นปุ๋ย เป็นน้ำรด ให้จิตใจเฮาเบิกบานเนาะครับเนาะอย่าให้มันห่อเหี่ยว เป็นสิ่งที่ดีครับ ขอ รอฟังรอเชียร์รอปั่นต่อไปครับเพลงน้องกอดใจให้หล่าแน่ เนาะครับเนาะมื้ออื่นวันที่25เพิ่นก็สิปล่อยออกมาเต็มๆเพลงเนาะครับ มื้อนี้ก็รอฟังทีเซอร์ครับว่า สิเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่าฟังแค่ดนตรีนี่ก็สุดยอดแล้วครับเพลงนี้ จั่งใดพ่อก็ขอคอยสนับสนุน อยู่ห่างอีกแรงหนึ่งเนาะครับเนาะเป็นช่องช่องหนึ่ง ยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งว.Official ที่คอย ติดตามน้องมาตลอดตั้งแต่ก้าวแรกแล้วก็สิก้าวต่อๆไปครับ สุดท้ายก็ขอ ฝากแรง เชียร์แรงใจทุกๆดวงเนาะครับเนาะซอยกันเชียร์ซอยกันฟังซอยกันดันครับกอดใจให้หล่าแน่ แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ FC พลังบวก หัวใจทุกดวงที่กดให้กับว.Official ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ทุกคลิปเนาะครับเนาะบ่ว่าหน่อยบ่ว่าหลายที่เขามาเบิ่งมาฟังก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับว.Official ก็บ่มีหยังหลายครับมีแต่ ถนนหนทางกับท้องฟ้า สวยงามเพราะว่าเป็น สายการงานที่ว.Official ทำเนาะครับเนาะคือ การเดินทางครับ คือการทำงานการทำงานคือการหาเงินนี่แหละครับเลี้ยงชีพและเลี้ยงครอบครัวหรือเลี้ยงคนใกล้ชิดเจ้าของครับทุกคนเกิดมา มันก็ต้องมีพี่มีน้องมีครอบครัวเนาะครับเนาะถึงว่าเฮาบางครั้งเฮาก็อยู่ตัวผู้เดียวคืออย่างผมนี่ก็อยู่ตัวผู้เดียวครับ ก็ชีวิตก็เลิกลากันไปหลายปีแล้วก็เลี้ยงส่วนตัวเนาะครับเนาะก็บ่เป็นหยังครับ ก็มีลูกมีหลาน แล้วก็มีใหญ่มีอ้ายมีน้อง คนรอบข้างเฮาเฮาก็หาเลี้ยงชีพไปครับ สุดท้ายก็บ่มีหยังหลายครับว.Official ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆสุผู้สุคน ที่คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะครับ คลิปนี้ก็ว.Official ขอกล่าวคำว่าขอบคุณเด้อครับ